คลิปนี้ผมจะพามาติดเหล็กกล่องบังใบประตูนะฮะซึ่งวงกบของผมเนี่ยอันเดิมเนี่ยผมยังไม่ได้ติดนะฮะหลังจากที่ประตูเสร็จแล้วนะก็มาไล่ติดตัวบังใบประตูนะฮะนี่ฮะเหล็กที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นเหล็กกล่องหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะฮะตัวนี้วิธีการติดของผมผมจะติดใกล้กับขอบประตูเลยฮะตัวนี้ผมจะเผื่อไว้ประมาณสักสองมิลนะฮะตัวนี้ผมจะไม่ได้เชื่อมติดกันเท่าไหร่นะประมาณสักห้าสิบเซนเชื่อมอันนึงนะฮะนี่ฮะการเชื่อมก็เชื่อมแค่ข้างในอย่างเดียวเลยนะครับต่อมาก็ไล่เจียนะฮะ แล้วก็ทำการยิงแดบต่อนะฮะก่อนที่จะทำการลงสีนะสีที่ผมจะเลือกใช้ผมจะใช้เป็นสีดำกึ่งเงานะตัวนี้สีที่ออกมาก็จะคล้ายเป็นสีหน้าต่างอลูมิเนียมของผมเลยนะฮะสังเกตขอบวงกบนะฮะตัวนี้มันจะเป็นลักษณะบัวอยู่สามชั้นเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ใจต้องทนเดินพร้อมความเหงา ดวงตาปิดลงเมื่อใด